เกิดอะไรขึ้นครับวันนี้ มีผู้หวังดีจากกระทรวงสาธารณสุข ส่งข้อมูลมาให้ผมมายังเพจทนายอั๋นบุรีรัมย์เขาบอกวันนี้ที่กระทรวงสาธารณสุขเละตุ้มเป๊ะเละตุ้มเป๊ะครับเพราะมีบุคคลทางการเมืองครับส่งคนของตัวเองที่มีชื่อย่อว่าไอ้ไอ้วอแหวน ไอ้วอแหวนมาทำหน้าที่ในการตั้งโต๊ะครับเรียกเก็บงานค่างานเนี่ยเรียกเงินเปอร์เซ็นต์จากการจัดซื้อจัดจ้างครุภัณฑ์ทางการแพทย์ รวมถึงซื้อขายตำแหน่งใครอยากเลื่อนยศคุณหมอหรือบุคลากรทางการแพทย์อยากได้ลดยศได้ตำแหน่งต้องมาเสนอมาซื้อมาขายกับเขา นี่คือข้อความครับหลักฐานว่ามีบุคคลบุคคลผู้เป็นพลเมืองดีส่งข้อมูลมาให้ผมไม่ได้เต้าข่าวขึ้นมาแต่อย่างใด วันนี้พวกคุณหมอนะครับรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์คนดีๆทำงานไม่ได้เพราะมีกระบวนการชั่วๆแบบนี้ กระทรวงสาธารณสุขว่ายังไง นายกรัฐมนตรีอนุทินว่ายังไง ตรวจสอบด่วนไอ้วอแหวนเนี่ยนะครับเป็นคนของใครรู้กันดี ตรวจสอบด่วน